สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้ององค์หญิงนะครับ <laughs> ดูตัวเท้ากันแล้วครับผม นี่ พอดีเอาดีๆก้าวก่อก้อนนะครับผมนะ เราวิ่งไปวิ่งเล่นมากับเสียโดนะครับแล้วก็ก้าวไปเล่น หลายตองข้าวก็เลยเอาไว้ก่อนครับผม เพราะเดี๋ยวทีมงานรถตู้เขากำลังจะเดินทางนะครับไม่เงียบคนก่อนไปปล่อยดีๆไหมครับ เพราะเท้ามามัดร่วมกันนี่ ลุงเดียเอาไม่รอด <laughs> เอาไม่อยู่ ไม่เอาไม่เอามา มาเร็ว เออ อือหือ น้องอ่ะน้องอ่ะ น้องตัวเท่ากันเลยมะ ฮะ มาเร็ว นี่บรรยากาศนะครับผม แดดร่มลมตก ไม่เอาเดินช้าๆเดินช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เออ น้องยังเดินช้าๆเลยนะ นะ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เอาหยุด stop รถมา เออ stop เออเดี๋ยวก่อนรถมา รถมา เออรถมา เอาไป เดิน เอาเออ เออ รถมา อืม รถมาเขาเล่นกันนะครับผมนะ นี่ทีมงานรถตู้ก็ เตรียมตัวแล้วนะครับสตาร์ทรถนะครับผม เดี๋ยวรถมารถมา เดี๋ยว มานี่เลยมา มายืนนี่เออรถมา ต้องจับไว้ก่อนครับ เอฟ ซี <laughs> ล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อน เออเอาบาย <laughs> ไม่ได้เรื่องอะไรลุงเดียววะเย็นเย็นรถเยอะ ไปไป มา เน่เน่ เน่ ไปไป ไปเล่นกันที่หน้าบ้านดีกว่าไปเย็นเย็นรถมันเยอะไปกลางถนนไป บุญรถวิ่งมาจากหลังบ้านนู่นครับผม เฮ้ยลุงเดียพาหมูอ้วนลุงเดียอุตส่าห์แอบลบมาแล้ว ยังไม่เห็นปุ๊บวิ่งมาเลยครับ โอ้ยถองเก้าถองเก้า นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นถองเก้าครับผม อืม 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 เดินไปไม่ได้อีกแล้วครับตองเก้าเดี๋ยววิ่งเล่นอยู่นะครับ เล่นกันดีๆเล่นกันดีๆนู่นนู่นตองเก้าโอ้ยกระโดดโอ้โห เออ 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 อืม ตองเก้าตองเก้าเห็นวิ่งกลับบ้านเลยครับตะกี้ ลุงเดียก็ไม่ไม่กล้าป่าเดินไหมนะ จะพากลับไปว่าไปเล่นหน้าบ้านครับไม่จะได้รถมาร์กเห็นไหมครับ อืม เดี๋ยวเอาเอาไม่ทันครับ อืม อืม <laughs> นู่นนู่นนู่นตองเก้าตองเก้า อืมนู่นกับตองเก้า โอ้ เห็นยังกับ เอฟ ซี ตองเก้า นู่น เล่นอยู่บนกันนานะครับผมเนาะ เสี่ยวรถจังครับผม ไอ้ช่องนอนี่กันลุงเดียวป้าไปไม่ได้ ไม่ไปหลายตองเก้าไหน ไอ้มู่ เอาไม่ทัน อืม อืมเล่นกับเขาแป๊บเดียวว่าผ่าขากเลยไอ้มู่ อ่า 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 เอาไปไปไปบ้านไป เออไป เข้าบ้านไปเร็วต้องเข้าไปเร็วไปบ้านไปบ้าน อ่า ไปเร็วอืม อ่า ไปไปมานี่มา มาเร็ว มาเร็วเดโดโดอย่าทำน้องอย่าทำน้องเออ ดีแล้วกับโดไหลเข้าบ้านไปแล้ว อันนี้ไม่ได้ <laughs> ได้ข้าวนะครับอันนั้นที่เขา บุญรอดนอนเกี่ยวเป็นข้าวข้าวเหนียวก้อนนะครับ สุดสุด ไม่รู้ได้มาจากไหนจงใจหลังบานครับผม เป็นข้าวเหนียวข้าวเปล่านะครับผมเนาะ นี่เดินทางกันแล้วนะครับ
สัมผัสพลอยสาธานีแยก
ตะกี้คลิปแดงคือพอจิตาเอา ไปเอากล้องนะครับ ลืมไปตุลาไปเอากล้องที่ห้องนะครับผมนะ แล้วก็มีงานต่อนะครับคืนนี้ก็คือน่าจะ ลวงไปเลยนะครับผมเนาะ นะครับที่มารถตู้นะครับกับสตาร์ทรถแล้วนะปล่อย นี่ ปอนนท์ก็สตาร์ทรถเรียบร้อย นนสองคนก็
โอ้โห ใครใครเร็วโพด กินแล้วมะม่วงสุก
บักม่วงสุกอะ
ไม่กินแล้วมะม่วงสุก อ้วน
อืม อืม อ่าดูครับสุดไม่สุด เอาไม่ทันแล้วครับ เอฟ ซี อืม นะเออเออ เออ เออ อย่ามากอดนะ เอาเอาเอาตามสบายเลยเดี๋ยวมันโดนหนักเดี๋ยว เอาไม่ทัน เรียกแล้วเอาไม่ทัน ดูดูมันกลับดูมันอ่า อ่า มาทีหลังสุดไม่สุดครับอืม อืม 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 นอนแจ้เลยครับ อืม เอา ไอ้นู่นก็กระโดดมาอีกเอากันเข้าไป เอา นี่กระโดดกันมาอีกเอา
ใกล้มึงดอก
อันนี้ก็กระโดดมาอยากไปเล่น
ใกล้มึงอ่ะมึงเดี๋ยวมึงเอาขี้ตมใส่
โอ้ยมันสุด สุดสุด
อุ๊ย
นะ
อุ๊ยมันเห็นข่อยบ่ได้เด้อ
ครับโอ้ยสุดยอดครับ อืม
ดุกดิกดุกดิก
อืม โอ้โหกับจุลมุนวุ่นวาย นี่ลุงเดียเอามาเก็บแล้วนะครับ อืม ล้างตัวล้างไรให้เรียบร้อยแล้วครับแต่ก็ เดี๋ยวฟอกแชมพูน้องมาอีกทีนะครับ เสียนนท์เดินทางออกไปนะล่วงหน้าไปก็แล้วนะครับนะนูเห็นตัวแดงๆไปนะครับผมนาไฟตาย นะครับ อืม นี่นานบายใจดูเลยครับมันน่าตีเหลือเกินครับ เอฟ ซี โอ้ยสุดๆความเดือแล้วไม่ฟังคำเดียวครับ ไม่มีฟัง สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับทีมหลังบ้านนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผม นานนะ อืม อืมครับผม ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ